แม่ห้างอยู่ใส่แม่ห้าง ไปไปไป เลยที่เรานี่โอ้ยคนสงสัยแต่ไม่ไหวเราเขาก็ใจจริงเนาะถ้าเขาเป็นแม่ห้างไว้บอกก่อนได้ซอยด้วยนะก็เลยอกหักน้องบอกกล่าวใจไว้ในตัวเองแม่ห้างจังเขาจึงได้แต่มองสงสารน้องเองที่มาเจอ กันแต่ว่าที่บ่เจออย่างแต่ว่าน้องเองอย่าถูกเวงว่าเป็นแม่ห้างอย่างที่มันสิบ่จำบ่ได้ก็ฟังคือคำลาแม่ห้างจังเขาจึงได้แต่มองรอย โอนาที่ไอมา กาตามแม่งมันละปีมาส่งน้องแม่ห้างนั้นบ่ได้เป็นของเสียวแม่อายบ่เดียวกาตาน้อยที่ไอมาตาถอยเลยทำให้คิดกันยันในโตแม่ห้างต้องฟังคำระวังเอ่ยและสังเกตประวัติน้องเคยเคยพอเคยผ่าน อันทิ้งใจเก่งกันยิงจอ บอกสิน้องจะออกมา เปิดเผยไปเลยเป็นเมียฉันแค่ส่งบอกอันการสนทนาน้องกันสอนทุกตอนยกขาสีบอกขัดตอนที่ที่มานอนดอกลาอยากเรียนจะลุยหน้ารอเฝ้าขอไปเป็นคู่สักขอตัวต้องลาเพราะว่าตัวน้องมีตัวคนเดียวทำไมว่าไปเอียวไปเล่นมาเร็วตากันเป็นรักพ่อคุณมาเล่นมาสู้ที่ โอนางอันแม่หังว่านังละพันโลกมาโดนน้องคนเป็นสุขไล่คงเดือดที่เดี๋ยวนี้มาเดินทางมาพอแน่นอนมาโลกอันนี้จ้าได้จ้าได้จ้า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  จ้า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  เดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้กำลังแบ่งผักแบ่งไฟแล้ว ซุปมื้อนี้นี่กินยังไงก็ว่าวัน ซุปมื้อนี้นี่กินบักชีนี่ซุปกินบักชีนี่ซุป โอ้ย
เอากะจังว่าแบ่งกันแหละเนาะคนละฟัง
แบ่งกัน
เออ
ฟังไหน
เอาอันนั้นฟังหนึ่งอันนี้ฟัง
ซุปนี่ซุปนี่ซุปมันฉีกกระตือก
ซุปนี่เด้
ซุปนี่อันกินยา กินกินยา กินยาสร้างถือตัวซุปมื้อนี้
ซุปนี่ซุปเป็นเบาหวานนี่ซุปฟัง
เออใส่มัดหน้ากระดาษซะ โอ้ ผู้หนึ่งอ้วนผู้หนึ่งจ้อย
สลับกันบ่มันจังบ่เดียง
มีงานสมือกับพ่จ้อยจักเทีย จะมาจังได
สิ สิจอยจังไดเต้นลงไปกับไปกินข้าวเจ้าภาพ
ว่าจังสันติ
ขึ้นมาบันไดลงไปกินบัดนั้นเนาะ
เมื่อนี้มาหน่อยๆคนบอกพี่น้องเนี่ย
เออ
ปกติทีมงานไมบัสลี่แดนเซอร์แปดสิบกว่า
เมื่อนี้มาเท่าใด
เมื่อนี้มาสอง
สองยัง
สองรถ มาหน่อยๆเมื่อนี้ เตรียมตัว ขันในจอในจอในจอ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  ตีลังกาตีลังกาตีลังกา
หลบยาสูบ
เนี่ยเนี่ยฮบฮบฮบเนี่ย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 ว้าฮบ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  เอาเอาเอาเดี๋ยวเลยเดี๋ยวฮบ
ตีลังกาหนึ่งสองสาม ตีลังกาหนึ่งสอง เอาอีกเอา
หนึ่งหกเก้า ก็หนึ่งหกเก้าเลยหนึ่งหก
มันแบงไหน มันก็
หมูแดง
เปลี่ยนเวิบเวิบไปก็เขา
มันจะมาปิ่นแบงไหน
ก็ได้สองเทียนึง
โอ้ยแต่ตาเทียเนี่ยกูก็ชินน้ำประชัน กูเองยันเขามาก็ได้อยู่หนึ่งหกหกเก้านี่
ใส่แห้งหลายบ่ได้ใส่แห้งหลายบ่ได้
แล้วจะเต้นแห้งเป็นหยัง
เอามืออื่นเนี่ยครบรอบครับล่าหัวหน้าครับ
ล่าอีกแล้ว
ล่าครับ
สามเดือนล่าเท่าหนึ่งสามเดือนล่าเท่าหนึ่งคน
เอากระสามเดือนล่าเทียเดียวนึงดอก
ล่าไปหยัง
เอายาเบาหวานน่ะดิ เข้าให้สาม
มาได้แท้มันเป็นยาเบาหวานดิ
เข้าให้สามเดือน
โอ้
อันนี้ยังไข่ได้นี่เขาให้สามเดือนนี่
เออ
อาจารย์ย่าก็ไปเอาเดือนละเทีย
มือนไปเอา อยู่น้ำกูไม่ได้ซุปเป็นโรค มือนไปเอายาเบาหวาน
เออ
ให้เพิ่นตรวจให้น้ำในได้หรอมืออน
เอาให้ตรวจอีกยุติ
ตรวจความดันนั่นเอง
เอาเดี๋ยวกับพ่อละ
แข็งแรงอยู่บ่ตีลงเอาพวกกันอ่ะข้างในจอในจอในจอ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  โอ้ อันนี้หมูเด้งเนี่ยนี่
น้องหมูเด้งติ
อันนี้น้องหมูเด้งน้องว่าอันนี้หมูดวง
อันนี้หมูดวง
แมนบักเจ๊จ้อยน่ะหมูดวง
โอ้มีซื้อไผ่ซื้อมัน
แมนซื้อไผซื้อมัน
เอาบ้านเดียวกันแล้วข่อยได้นี่
เอาเนี่ย
เออปัจจุบันพ่อคือเบิร์นจังสิ
เอาอยู่บ้านซื้อมายัง
บักเป็ด
โอ้ยคนนี้ยังสิว่าเป็ด
เอาพ่อเอิ้นวางสั่น
เอ้าเมื่อวานเขาไม่ได้เอิ้นเล่าหมูหมูเด้งไม่ได้เอิ้นบักเป็ดเด้
เอา
แล้ว
ชื่อว่าจังไดหมู่เอิ้นจังได
แล้วเปลี่ยนชื่อแล้ว
หมู่เปลี่ยนชื่อแล้วติเปลี่ยนชื่อวางได
น้อยหน่า
โอ้ยน้อยนาพะนะ
โอ้ยอย่าซื้อว่าน้อยหนาถอด น้อยหนาจังสิกูก็บ่กล้ากินบักเขียบแล้วเนาะ
คันแม่นน้อยนาก็สิแม่นรุ่นมันสิโยนทิมแล้วเนี่ย
เออ